สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมมากับเมนูบ้านๆแต่ทานอร่อยนะ <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็จะทำเมนูง่ายๆเนาะนะครับ ที่สามารถทำได้และไม่ต้องแบบ ถึงระดับเชฟนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เมนูที่ผมทำเนี่ยนะ เพราะว่ามัน basic basic เลย วันนี้ผมจะทำเมนูกุ้งฝอยชุบแป้งทอดนะ อันนี้ไปได้กุ้งฝอยจากหน้าปากซอยร้านขายของชำบ้านลุงเปียกอีกแล้ว <laughs> นะครับ ไปซื้อประจำเลย ประมาณ สองถึงสาม ขีดมั้งนะครับ ส่วนผสมก็จะมีแป้งทอดกรอบ สำเร็จรูปนะ นะครับ มีใบมะกรูดซอย อันนี้พริกแกงเผ็ด น้ำปลาหนึ่งช้อน พริกแกงเผ็ดนี่น่าจะประมาณสัก ช้อนครึ่งสองช้อนนั่นแหละ มีผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะครับ ไข่ไก่หนึ่งใบ แล้วก็อันนี้น้ำเย็นนะ อ่า อันนี้อย่างคือน้ำมันพืช เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทอดนะครับ มีแค่นี้เองเนาะมาอันดับแรกเดี๋ยวเรามาผสมกุ้งก่อน เคลียร์พื้นที่ นะ ผมเอาแป้งลงไปก่อนเลยนะ พริกแกงนะครับ รสดีผงชูรส คือเราจะใส่เครื่องปรุงไปหมดเลยไปผสมก่อนเลย น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อน ใบมะกรูดหั่นฝอย พอได้แล้วทีนี้ก็ เอาอันนี้คนนะ อย่าใช้ เดี๋ยวมันจะมีกุ้งด้วยไง ถ้าใช้มือเนี่ย มันจะปักมือแน่นอน เดี๋ยวเติมน้ำเย็นไปหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ น้ำเย็นนี่ค่อยๆเติมเนาะ ปริมาณไม่แน่นอน เดี๋ยวคนพวกนี้ให้มัน เครื่องปรุงให้มันเข้ากันก่อน ถ้าใครไม่ชอบเผ็ด ลดพริกแกงลงได้เลยนะครับ อันนี้ดูเหมือนจะเผ็ดไปด้วยซ้ำ ให้มันเป็นน้ำคลุกคลิกเนาะ อีกนิดแล้วกันนะ ละลายดีแล้วก็เอากุ้งฝอยลงไปเลย กุ้งฝอยนี่ล้าง สามสี่ รอบเลยนะครับ เพื่อเอาเศษหอยตัวเล็กๆ เศษอะไรนะ กิ่งไม้ใบไม้ออก เนี่ยที่ต้องใช้ ทัพพีเนี่ยเพราะว่า หนวดกุ้งมันแข็งนะครับ เวลาเราใช้มือใส่ถุงมือขยำอ่ะ มันจะปักมือเรานะครับ มันจะปักนิ้วเราเจ็บ โอเค ทีนี้เราก็ ไปเปิดเตาละ ผมปรับระดับไฟให้มันกลางๆแล้วกันนะครับ เทน้ำมัน เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวเอากุ้งลงไปทอด ผมจะแบ่งทอดทีละประมาณทัพพีหนึ่งนะ ทำให้มันแบนๆ มันจะได้สุกง่ายๆ เดี๋ยวรอมันแข็งสักพักหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งไปทำให้มันแตก เดี๋ยวมันกระจาย ไฟถ้ามันแรงไปก็ปรับ ลดได้นะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเสี่ยวมี่รุ่นนี้ปรับได้คล้ายๆแก๊สอ่าคล้ายๆแก๊สเลย ผมว่าจะกลับด้านเดี๋ยวผมดูกันนะ จะแตกหรือเปล่าเนาะ อุ้ย แตกจนได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ สุกแล้วก็ตักใส่กระชอนนะครับ เอาลงใหม่ อ่า ไม่ต้องแผ่มากเมื่อกี้แผ่มากมันแตก เดี๋ยวทอดให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วจ้า กุ้งฝอยชุบแป้งทอดเนาะเป็นเมนูบ้านๆจริงๆนะแต่ถ้าพูดเอาตรงๆก็กุ้งฝอยนี้ก็หายากเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เกษตรกรเขาเลี้ยงเองนะครับไม่ต้องไปหาตาม ห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำแล้วนะ อืม อาจจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เพราะว่าผมใส่แป้งน้อย กุ้งอะเยอะแป้งอะน้อยไปหน่อย นะครับใครชอบแป้งเยอะๆกรอบๆก็ใส่แป้งไปหน่อยเนาะ แล้วก็พริกแกงเนี่ย ผมว่าผมชอบเผ็ดแบบนี้นะ <laughs> ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดพริกแกงลงนะครับเมนูง่ายๆอย่างนี้ลองไปทำดูนะครับอันไม่ยากเลยนะส่วนผสมก็เท่าที่เห็นไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับยังมีเมนูที่จะทำง่ายๆแบบนี้เยอะเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ